นี่ข้อยก็มาร้านอันบูติกมาซื้อของอันน้ำมันพวกของจิกจอกนะคะ แต่ว่า โอ้ ลมแฮงคักค่ะ นอร์เวย์ เจ้าเบิ่ง คักแน่แท้ อันนี้เป็นรถสีหญ้าเขาบ่พี่น้องนี่ค่ะ รถสีหญ้า รถไถนะคะ โอ้ มีแต่คันใหญ่ๆ ค่ะ <laughs> เบิ่งค่ะ เทคโนโลยีเขาหลายหลายค่ะ เบิ่ง เป็นรถแบบว่าสีข้าวสีหยังบ้านเขานะคะ อาจจะเป็นพวกเขาอาหารสัตว์ให้เขานะคะนี่ <laughs> เหรอ คักแน่ นี่ก็สิเป็นชุดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเขานะคะ ของชาวนาอยู่นี่เนาะ ชาวไร่ชาวนา สิเป็นแบบนี้นะคะ พวกถุงเท้าถุงมือนะคะ <laughs> อันนี้เป็นอันรถไถที่เขาอันใส่ปลูกข้าวนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เห็นเนาะ นี่ค่ะ เขาใส่รถอันนี้แหละค่ะ ปลูกข้าว ตอนนี้นะคะเราก็จะอบมันฝรั่ง เพื่อจะมาทานกับเบคอนนะคะ ก็จะมีนี่ ก็จะเป็นมันเทศเหมือนบ้านเรานะคะ แบบใหญ่ๆ ไปเลย ก็จะอบด้วยเตาอบนะคะ ข้อยก็ปิดเตาเลยนะคะ นี่ เอาออกมา แล้วก็มาหั่นเบคอนนะคะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะไปทอดเนาะ แบบนี้เลย เพราะว่าเราสิเอาไปกินกับมันอบนะคะ ก็จะเอาไปทอดให้มันกรอบๆ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้นะคะ แล้วมื้อนี้ลมแฮงคักค่ะพี่น้อง ข้างนอกนะคะ แบบลมคักลมแน่อีหลี สิหั่นยากจักหน่อยแหน่นะคะ เพราะว่ามันแข็งโตนะ เวลาเราเฮ็ดอาหารนะคะ แบบ อย่าเอาออกมาถิ่มไว้นะคะ เพราะว่าเชื้อซาโมนี่มันสิเจริญเติบโต มันเป็นอันตรายต่อร่างกายเรานะคะ ถ้าเรากินเข้าไปจั่งซี้ค่ะ อาจสิเกิดอันตรายนะ เชื้อซาโมมันสามารถตายได้ในความร้อนนะคะ นี่เลย เขาเรียกว่ามันอบกับเนยแล้วก็เบคอนนะคะ อย่างนี้ ได้แล้วนะคะ
På gulvet.
แล้วก็คนให้เข้ากัน
Og så må jeg hvitløk. Oi. Jeg drakk kaffe.
อันนี้คือเบคอนที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนยที่เราผสมแล้วนะคะ สามีเรียบร้อยมากค่ะ ทาแบบเละแบบ <laughs> วิธีนะคะ แกะแบบนี้ Veldig bra. แล้วก็ตักอันนี้ใส่นะคะ ตักเนยที่เราผสมกับกระเทียมพริกไทยแล้วก็เกลือใส่ลงไปค่ะ เพราะว่ามันร้อนเดี๋ยวมันก็ละลายนะคะ Kan du ta den? แล้วก็ตักอันนี้นะคะมาใส่แบบนี้ค่ะ เบคอนนะคะที่เราทอดไว้ <coughs> Yes, det er nok. แล้วก็จะคนๆนะคะ ให้เข้ากันเนาะ ให้ชีสให้เนยเนี่ยมันละลาย อันนี้มันร้อนมันก็เลยละลายนะคะ <coughs> แล้วก็ทานได้เลยค่ะ ก็จะออกกรุบๆ แล้วก็หวานนะคะ ของมันเทศนะคะ ใช้เป็นมันเทศของที่นี่ค่ะ